สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Variety ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ครับ วันนี้ผมอาธรรมนิทานนะครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมเยือนศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายอีกแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป นั่นคือวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลซึ่งตั้งอยู่ณประเทศอังกฤษนะครับ มาที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าพายกใจให้สูงขึ้นนะครับ แค่เห็นศาสนสถานที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ผู้ชมดูนะครับ นี่คืออุโบสถ นี่คือหอคอยนาฬิกา มองไปก็โอ้โหสูงเราใจเรายกสูงเหมือนขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างนั้นเลยนะครับ และณจุดตรงนี้เองจะได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจ เป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแห่งนี้ นั่นคือพระสมุพิชิตทิตชโย ท่านจะได้เมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับ เราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพรจ้ะ
สาธุครับ อันนี้คือวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเหรอครับพระอาจารย์
ถูกต้องฮะถูกต้อง
โอ้มาถึงแล้วรู้สึกด้านหน้านี่ก็มีลานธรรมเบิ่มเลยนะครับ <laughs> แบบโอ้จัดงานบุญได้ได้เต็มที่อย่างแน่นอน
มากมายมากมาย
ตรงนี้มีองค์ประกอบสถานที่เป็นอย่างไรบ้างครับ
อาคารสถานที่ของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเนี่ยประกอบไปด้วยอาคาร สำคัญสองหลัง
ครับ
หลังแรกก็คืออุโบสถ นะซึ่งมีหอคอยสูง ห้าสิบแปดเมตร
หลังนี้ฮะ
นะฮะหอคอยสูงห้าสิบแปดเมตร
หลังนี้คือโบสถ์เลยนะครับ
ฮะ
ในอนาคตนี่คือจะเป็นสถานที่บวชพระได้
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็จะมีหอระฆัง
โอ้
ด้านบน
ครับ
ซึ่งมีระฆัง ที่ผลิตในรุ่นเดียวกับบิ๊กเบน
โอ้โห บิ๊กเบนที่อยู่ที่ลอนดอนนะครับ
ถูกต้องโรงงานเดียวกัน
ด้านนี้เอ่อในส่วนของโบสถ์นี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โดยโดยความจุภายในเนี่ยนะฮะจะมีพื้นที่ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร
ครับ
นั่นนั่นคือภายใน ตัวโถงกลาง
ครับ
นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าตารางเมตร
สาธุ
โดยโดยประมาณ
ตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงพื้นที่ด้านในอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้โหยิ่ง มากมายมากมายต้องต้องต้องขอเจริญพรว่ามากมายจริงๆ
<laughs> มากมายนะฮะเป็นบุญที่มากมายเหมือนกันนะครับ
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชภาวนาจารย์หลวงพ่อทัตตะเองเนี่ย ท่านก็เมตตาว่าโบสถ์เนี่ยให้ทำถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย
สาธุครับ
นะก็คือเป็นโบสถ์พระเทพยันมหามุนี
สาธุครับ
ส่วนอีกอาคารหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอาคารสำนักงาน นะ ซึ่ง ก็จะใช้ชื่อเป็นอาคารพระราชภาวนาจารย์
สาธุครับดังนั้นขอโอกาสพระอาจารย์ได้นำชมสถานที่วันนี้นะครับ
อาเจริญเจริญพรนะ
โอ้สวยจังเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
อันนี้แค่บันไดทางขึ้นนะครับ แต่ว่ารู้สึกโอ้โหกำลังจะขึ้นสู่วิมานยังไงก็ไม่รู้นะครับอาจารย์เอออันนี้ยังไม่กลับบ้านวิมานบนสวรรค์นะครับ พระอาจารย์ครับอาคารหลังนี้เอ่อมีอายุเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามปี
โอ้แต่นี่คือเรามา
พัฒนาตกแต่งกันใหม่
ปรับปรุงตกแต่งกันใหม่
เป็นใหม่
โอ้สวยมากเลยนะครับ
นะ <laughs>
คุณผู้ชมครับแต่ท่านใด มีโอกาสมาเนี่ยต้องมาให้ได้นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมสร้างวัดนี้จะยิ่งสุดยอดกว่าแบบรู้สึก สุดยอดจริงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ
ที่สอง
ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับอาจารย์ครับ
ห้องปฏิบัติธรรม
อ๋อครับ
เจริญพร
โอ้ สวยมากเลยครับพระอาจารย์ครับ ลองมาดูพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมใจของวัดกันนะครับ มีองค์พระประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ โอ้เข้ามาเราได้อารมณ์ของความสงบ ใจทีเดียวนะครับพระอาจารย์ครับ
ฮะ ฮะ
การปรับปรุงพื้นที่หรือว่าการ ตกแต่งสถานที่เข้ามาแล้วจะรู้สึกว่า ทำไมใจเราเหมือนสงบ
ฮะ
สะอาดอย่างไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ พระอาจารย์ใช้หลักอย่างไรครับ
เพราะเพราะหลักที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาไว้ให้ก็คือ
ครับ
สะอาดสงบสว่าง คำว่าสะอาดในที่นี้ก็คือ เริ่มตั้งแต่ ความสะอาดในสถาปัตยกรรม จนมาถึง สะอาดของผู้ที่มาใช้
ครับ
สงบ คือปลอดจากความ ความบันเทิงมีแต่ความวิเวก
ครับ
นี่ก็คือความสงบ สว่างทำยังไงให้ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ทำให้ใจเนี่ยหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายได้ง่าย
ครับ
ความสว่างภายใน
สาธุ
นะเพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากการ สว่างภายนอก
ใช่ครับ
นำเข้าสู่สว่างภายใน
จะสว่างจริงครับพระอาจารย์ครับ แล้วเข้ามาแล้วรู้สึกความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ ดึงใจให้เราจัดระเบียบไปด้วย ตรงนี้มีหลักอย่างไรไหมครับ
หลักในการทำงานหรือว่าออกแบบก็คือ เริ่มจากทำยังไงให้เก็บข้าวของให้เป็นระบบระเบียบซะก่อน
ครับ
ส่วนใหญ่ ที่จะเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดระเบียบไม่ได้นั่นคือ ที่เก็บของ
อืม
แต่ถ้าเราออกแบบให้ ทุกที่เนี่ย สามารถ เป็นที่เก็บของได้ เราก็สามารถจัดระเบียบในของนั้นๆและถ้าของใดที่เกินนั่นก็คือส่วนเกิน
ครับผม <laughs> ก็ต้องหาวิธีหาเจ้าของใหม่ <laughs> หรือไม่ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับ
เจริญพร
อาจารย์ครับในห้องนี้สามารถรองรับผู้มีบุญได้สักกี่ท่านครับ
วันปิดทองลูมินิ
ครับ
รัตนสีมาบวเรียนะ
ครับ
มากันเต็มห้องล้นเลย
โอ้
แปดสิบ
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 นี่อันนี้เป็นห้องเอ่อที่ขนาดรองของวัด
ขนาดรอง
อนาคตจะมีหลังใหญ่กว่านี้ก็คือภายในโบสถ์ใช่ไหมครับ
ครับโบสถ์สามร้อย
โอ้ อันนั้นยังสร้างอยู่ ท่านอยากจะสร้างยังทันนะครับ <laughs> ร่วมกันสร้างได้
ฮะ
ห้องนี้รองรับชาวท้องถิ่นด้วยไหมครับ
ด้วย กิจกรรมชาวท้องถิ่นนี่มีตลอดเลย
ครับ
ตอนนี้มีตั้งแต่มานั่งสมาธิสามชั่วโมงวันจันทร์
ครับ
วันอังคารก็เป็น ธรรมะเข้มข้น
ครับ
นะวันพุธก็เป็นธรรมะพื้นฐาน วันพฤหัสก็เป็นธรรมะเข้มข้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็วันเสาร์เนี่ย ก็จะเป็น รีทรีต หรือก็ธุดงค์นั่นเอง
ครับ
ในในใน ในประจำเดือนจะมีสักครั้งสองครั้งอะไรไว้ก็ก็แล้วแต่ชาวท้องถิ่น
ครับ ครับ
พูดง่ายว่ากิจกรรมชาวท้องถิ่นเนี่ยมีตลอดต่อเนื่องมากกว่ากิจกรรมคนไทยซะอีก
<laughs> คนไทยนี่ก็มาถึงก็มาทำภัตตาหารถวายพระ มาปฏิบัติธรรมฟังธรรมแบบเอ่อเรียกว่าอยู่ในบุญกันอยู่แล้ว
เป็นเป็นเป็นกิจจลักษณะ
กิจจลักษณะใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ชาวท้องถิ่นนี่เป็นเหมือนกับมาใช้วัดแห่งนี้ในการที่จะ
พัฒนาใจ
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 โอ้ดีจังเลยครับ พระอาจารย์ครับ โอ้อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อสถานที่ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาไปเป็นส่วนๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เกือบสมบูรณ์
เกือบสมบูรณ์อย่างชั้นนี้คือชั้นที่สอง
ฮะ
เอ่อโซนนี้คือห้องปฏิบัติธรรม
ห้องปฏิบัติธรรม
แล้วโซนต่อไปเป็นอะไรอย่างไรครับ
จะเป็นกุฏิที่พักสงฆ์
นะครับ ขออนุญาตเดินผ่านไปนิดนึง
เจริญพร
<laughs> เราไปชมดูนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะเป็นบุญตานะครับ ปกติพื้นที่ตรงนี้เนี่ยญาติโยมคงไม่เหมาะที่จะเดินเข้ามานะครับ ก็คือโซนที่พักสงฆ์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ที่พระสงฆ์ฮะ
แต่ก็ขออนุญาตเดินผ่านแล้วกันนะครับ พระอาจารย์ครับ นอกจากความสะอาด ความสงบ ความสว่างที่เป็นหลักการแล้ว เวลาออกแบบ พระอาจารย์ใช้วิธีคิดยังไงครับ
ต้อง ขอน้อมนำโอวาทของหลวงพ่อธรรมะนะ
ครับ
ที่ท่านบอกว่าเรียบหรูดูวิจิตรมีสไตล์
ครับ
high class
อ๋อ
คือเรียบไหม เรียบ คือไม่มีอะไรรกหูรกตา
ครับ
ถ้าวิธีการตกแต่งก็คือเป็นแค่ตกแต่งด้วยต้นไม้ ดอกไม้อะไรต่างๆเรียบหรู
ครับ
คำว่าหรูหรูในที่นี้เนี่ยต้องบอกว่าปราณีตดีกว่า
ครับ
เรา ตกแต่งด้วยความละเอียดปราณีตไม่ว่าจะเป็นการ เอาออกแบบ ไม้บัวไม้คิ้วต่างๆหรือว่า
อื
หรือว่ากลิ่นอายแห่งความเป็นไทย
ม แต่ผมมองว่า เหมือนเราจะถวายภัตตาหารพระ หรือเราจะเตรียม
อ่า
เอ่อ เอ่อ ภัตตาหารไปบูชาเข้าพระเราจะเลือกสิ่งที่ประณีตที่สุดเพราะว่าเราอยากจะได้บุญละเอียดตรงนั้น
ฮะ ที่สุดที่สุด ฮะ
การสร้างวัดแล้วเท่าที่ผมสัมผัสตรงนี้ก็ ก็เป็นเช่นนั้นไหมครับพระอาจารย์ครับ
จริงจริงๆเนี่ยก็คือว่า หลวงพี่ทุ่มทั้ง สติความรู้ความสามารถ เอามาทุ่มเทให้กับพระพุทธศาสนาเลย
ครับ โอ้ นี่พระอาจารย์ได้ยินเสียงกระหึ่มมานิดนึงนะฮะ อันนี้เสียงอะไรครับพระอาจารย์ครับ
ดีเอ็ม ซี
โอ้ ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ถ่ายทอดเสียงอยู่ตรงไหนครับพระอาจารย์
นี่ฮะลำโพงลำโพง
อ๋อ นี่คุณผู้ชมฮะ
นี่ลำโพง
อันนี้คือหมายถึงว่าทั่ว ทั่ววัดจะมีลำโพง
ทั่วอาคารมีลำโพง ดี เอ็ม ซี หมด
โอ้ ดี เอ็ม ซี
คือจะหลบ
อยู่กับคุณทุกที่
หลบไม่ได้แล้วหลบไม่ได้แล้ว
ดีจังเลยครับ ก็ถ่ายทอดเสียงไปให้อยู่ในบุญกัน
อยู่ในบุญกันตลอด เจริญพร
โอ้ ตรงนี้ก็สวย เป็นทางลงอีกฝั่งเนี่ยเหรอครับ พระอาจารย์ครับ
เป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่งเป็นอาคารสมมาตร
พระอาจารย์ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทัตตชีโวท่านได้ให้หลักไว้อย่างไรบ้างไหมครับ ในฐานะท่านดูแลโซนยุโรปและอเมริกาตรงนี้ครับ
ฮะ นั่นให้ให้ให้หลักการในเรื่องของ การใช้งานการการใช้วัสดุการเลือกใช้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเนี่ยใช้ไม้ต่างๆเป็นอะไรที่เรียบง่ายคงทนถาวร
ครับ ครับ
แล้วก็ ลงทุนไปมันคุ้มค่ากับการ มูลค่าที่ที่ทำไปมีจุดศูนย์รวมตารวมรวมตาก็คืออ่ะดูม่าน
ครับ
นะเลือกม่านที่ สบายตาแต่มูลค่าไม่ได้เยอะแต่ให้เลือกสไตล์ว่าดูดี
ครับ ครับ คือดูที่คุณภาพเป็นหลักและเหมาะสม
ฮะ เหมาะสม
ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป
ฮะใช่อย่างเช่นไอตัวราวบันไดเนี่ย
ครับ
ของเดิมเขาแต่เรามาใส่สีทองแต้มมันทำให้ดู
อ๋อ
ดูดีขึ้นมาทันที
สาธุครับ
ประกอบกับกลิ่นอายของความเป็นไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชิง เชิงโคม หรือว่าเป็นโคมทองเหลือง
ครับ
นะหรือว่าเป็น เป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นดอกลายทอง
Wallpaper
เนี่ย ทำให้มันดูยกระดับของคนที่อยู่ว่ามันอยู่แล้ว ดูดีขึ้นมา
ใช่ดูดีแล้วผมว่าเหมือนเป็นการยกใจด้วยครับว่า โอ้โฮ นี่วัดเนี่ย
แล้วอีกหลักการหนึ่งที่หลวงพ่อท่านให้ไว้ท่านบอกว่าการที่มาต่างแดน
ต้องอย่างนี้ ครับ
แล้วจะให้คนในพื้นที่นั้นเขายอมรับอยู่ได้ มาตรฐานอยู่ อย่างน้อยต้องเสมอหรือไม่ สูงกว่า
ครับ
ถ้าเขาสูงกว่าถ้าเราสูงกว่า มันบ่งบอกถึงว่า เราเหมาะสมเป็นครูบาอาจารย์เขาได้
สาธุครับ จริงแล้วเดินไปเดินมาวัดกว้างมาก <laughs> นี่ห้องผมเอง นี่คุณผู้ชมดูนี่ครับ Welcome to วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลกับวิองค์อาจธรรมนิทานะครับ ผมมากับพรรคพวกอีกคนหนึ่งคนนี้ โซนนี้เป็นโซน เอ่อ สำหรับการพักค้างนะครับ
พักค้าง เพราะว่าเวลามาอาทิตย์ต้นเดือนกัน ที่นี่บูชาข้าวพระตีสามครึ่งนะ
ครับ อื
จึงจะมีต้องมีที่พักค้างสำหรับ
ม โอ้ ดีจังเลย
เจ้าภาพที่มานะ
อันนี้ก็ห้องพักหมดเลยใช่ไหมครับ
จะมีห้องพักอยู่สามห้องนะห้องท้ายสองห้องแล้วก็ห้องกลางอีกหนึ่งห้อง
ครับ
ส่วนห้องทางด้านซ้ายนี่จะเป็นห้องประชุม
ห้องประชุมขอขออนุญาตเปิดหน่อยนะครับอาจารย์ครับ
ห้องประชุม อ่าห้องประชุม
ครับ
จริงๆก็คือเหมือนกับคล้ายๆเป็นห้องรับรับแขกอีกห้องหนึ่ง
อ๋อดีจังเลยครับ
ก็เคยใช้เป็นห้องปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วด้วย
ครับ
นะฮะ
พระอาจารย์ครับ ด้านหน้ามีรูป
อันนี้ หาเป็น
สวยจังเลยครับ
เป็นตัวอย่าง ของการที่จะ ทำหน้าต่างกระจกสี หรือว่ากระจก
ที่ไหนครับ
สเตนกลาสในโบสถ์
โอ้
นะฮะซึ่ง
หมายถึงว่าจะทำกระจก
ฮะสเตนใช่แล้วฮะเป็น
สีไว้ที่โบสถ์เลยเหรอครับ
สเตนกลาส พุทธประวัติ
เดี๋ยวผมยกให้ครับ
นะฮะเป็นกระจกสี
โอ้โห
อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างสีสัน นะฮะ
ครับ
แต่ส่วนอันนี้เป็น ตัวอย่างหน้าพระพักตร์ของ พระองค์ท่าน
โอ
เท่าจริง้ อันนั้นอันนั้นคือย่อมานะ อันนี้คือขนาดจริง
โอ้ สวยจังเลยฮะ ก็แปลว่าที่โบสถ์นี่จะเป็นกระจกอย่างนี้หมดเลย
หมดเลย เจริญพร
กี่บานครับอาจารย์ครับ
สิบหกบาน
โอ้สาธุ
สิบหกบานจะมี พุทธประวัติอยู่ หกบาน
ครับ
นะฮะตั้งแต่ประสูติ นะผจญมารเสด็จ ประสูติ เสด็จออกบวช
ครับ
ผจญมารนะฮะตรัสรู้
ครับ
นะครับแล้วก็ เผยแผ่ธรรม แล้วก็มอบมรดกธรรม
สาธุ โอ้คุณผู้ชมฮะสุดยอดจริงๆครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มีกันเยอะไหมครับอาจารย์ครับ
เจ้าหน้าที่มีอยู่สี่ท่าน
สี่ท่านนะครับ
นะมีน้องอุบาสิกาอยู่สามอุบาสกอยู่หนึ่ง
ครับ ครับ
ดูเหมือนจะเยอะนะแต่ก็ไม่ใช้ไม่ทันนะไม่พอนะ
<laughs> รับสมัครนะครับท่านอยากจะมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่โดยเฉพาะเจ้าภาพรับสมัครเยอะทีเดียวนะครับ <laughs> มามาสร้างโบสถ์เนี่ยเมื่อกี้สร้างกระจกพุทธประวัติไม่ธรรมดานะครับนี่ คุณผู้ชมครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านเมตตาพามาภายในห้องของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารณวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแล้วนะครับ เข้ามาห้องนี้แล้วรู้สึก อยากจะกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่และอยากจะตามติดท่านทราบบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจริงๆเลยนะครับ
แน่นอนแน่นอนนะฮะ
ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์การจะสร้างห้องนี้หรือว่าแนวคิดอย่างไรครับ
ฮะ วัตถุประสงค์หลัก ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะท่านให้ไว้ ท่านบอกในแต่ละวัด ควรจะมีสักห้อง ที่ไว้คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี หรือว่า ผู้ปกครองเมืองนั้นมาเยี่ยม เราน่าจะ ต้อนรับอย่างสมเกียรติ
ครับ
แล้วจะต้อนรับอย่างไร ให้ดูสมภูมิของ ผู้อยู่แล้วก็ ครูบาอาจารย์
ครับ
ก็เลย เป็น เป็นดำริที่จะทำ ห้องพระผู้ปราบมาร
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นะอันนั้นคือนโย เป้าหมายหลักเลยในการในการ ทำห้องนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วแนวความคิด ในการออกแบบท่านก็ให้ไว้อีกว่า <coughs> คนไทย มาต่างแดน อยากกลับบ้าน
ครับ
น่าจะมีสักที่ที่ ที่มาแล้วมากราบและ รู้สึกว่าได้กลับบ้านเมืองไทยอบอุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้น ลักษณะโทนสีหรือว่าการออกแบบจะ ทำให้มีความรู้สึกอบอุ่นนะ
ใช่ครับ
อุ่นๆนะ
อุ่น
สีก็คือเป็นสีไม้ แบบไทย
ๆได้สัมผัสถึงความเป็นไทย
ๆ
บ้านเรือนไทยอย่างนั้นนะครับแล้วก็สีทองก็จะดู
ฮะบ้านเรือนไทย ฮะ
ยิ่งให้อารมณ์กันเข้าไปใหญ่นะครับอาจารย์ครับ
ยิ่งให้ ให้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 ความรู้สึกมี มีคุณค่ามากขึ้น
ครับ
แล้วก็ การที่ได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงปู่แสดงว่ามัน มันต้อง เข้ามามีความรู้สึก มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในในในตัวท่าน
ครับ
นะเหมือนกับได้ไปกราบใน ดินแดนเกิดของท่าน
สาธุครับ
เพราะฉะนั้นห้องนี้จึงเป็นไทยจริงๆ
ครับผม
ฮะไทย
นอกจากห้องพระผู้ปราบมารแล้ว ถ้าไปวัดสาขาต่างๆจะเห็นว่าจะมีห้องของมหาปูชนียาจารย์อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณยายอาจารย์สำหรับที่นี่ได้จัดเตรียม
นะฮะ จัดฮะ
สถาปนาไว้อย่างไรบ้างครับ
เจริญพรอาคารที่เราซื้อมาเนี่ย ไม่มีโรงครัวเราจึงจะต้องสถาปนา ต่อเติมโรงครัวใหม่
ครับ
ปีนี้ จึงระดมทุนกัน เพื่อที่จะสถาปนา โรงครัวมหาทานบารมี
สาธุ
คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยุงขึ้น
ครับ
ณ วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล พอเราต่อเติมโรงครัวเสร็จเรียบร้อย ภายในอาคาร เราก็จะ ทะลุผนังออก
อ๋อ
ให้เป็นโถงโล่ง สามารถที่จะ จัดถวายพระทหารพระได้เนี่ย นับสิบรับร้อยได้
ครับ
นี่ก็คือนโยบายแล้วก็จะได้อัญเชิญ รัศมีของคุณยายอาจารย์
ครับ
มาประดิษฐาน
อืม
ณ ณ หอฉันคุณยาย
เหมือนที่เราเห็นรัศมีของคุณยายอาจารย์อยู่ที่หอฉันคุณยายที่เมืองไทยนะครับ
เจริญพร นะหลวงพี่เองเป็นคนที่ได้จำลอง สัดส่วนของรัศมียาย ทั้งหมดทั้งยุโรปอเมริกาทั่วโลกเนี่ย สี่สิบห้า ชุด
สาธุ
พูดง่ายหลวงพี่ก็ มีส่วนร่วมอานิสงส์ในการสร้างหอฉันทุกวัดแหละ
สาธุแต่ตอนนี้สำคัญคือญาติโยมจะได้มีส่วนร่วมสร้างหอฉัน
ด้วย
ที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแห่งนี้
ด้วย
<laughs> นะครับจะได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์แล้วก็จะได้มีส่วนร่วมในทุกบุญเลยทีนี้
เจริญพรเจริญพร
นะครับ พระอาจารย์ครับท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์รู้สึกอย่างไรกับภารกิจที่ได้มา ทำหน้าที่อยู่ในฐานะพระธรรมทูตต่างประเทศลูกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อณจุดนี้ครับ
ฮะ ความรู้สึก มีอยู่แค่อย่างเดียว คือฝึกตัว ฝึกใจ พัฒนาทั้ง ของหยาบ และก็ละเอียดไปควบคู่กัน
ครับ
สิ่งที่ทำทั้งหมด นั่นก็คือเป็นการพิสูจน์ตัวเอง ที่ทำถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะท่าน ท่านอบคอยที่จะอบรมพร่ำสอน หลวงพี่ดีใจที่ ได้มา ปฏิบัติศาสนกิจณต่างแดน ซึ่งถือว่า ได้เค้นศักยภาพ มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาษา สอง ขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
สาม กฎหมาย นะสี่ ในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจในในด้าน วิชาการ
ครับ
ต้องเค้น ศักยภาพ ทุกด้านจริงๆเลย เพราะฉะนั้น การที่มาสถาปนาวัดพระธรรมกายใน ในต่างแดนเนี่ย ถือว่าแต่ละคนแต่ละรูปที่มาเนี่ย เป็นทหารแห่งกองทัพธรรม ซึ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยความ ฮึกเหิมด้วยความ ยากลำบาก แต่เราเอง ลูกของพระตถาคตเนี่ย ก็ไม่เคยบากบั่นแล้วก็ไม่เคย ย่อท้อนะ
ครับ
ไม่เคยท้อแท้ ก็ยังคงที่จะยืนหยัดปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในต่างแดนเพื่อให้คนในท้องถิ่นเนี่ย เข้าสู่สันติสุขภายในให้ได้
ครับผม
ไอ้นั่นคือความรู้สึกนึกคิดจริงๆนับวันนับคืนเนี่ย นับถอยหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำไปเนี่ยมัน มันเป็นความปลื้มใจจริงๆนะ
ครับผม
ทุกครั้งที่หลวงพี่เดินผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงพี่ได้ลงมือทำเอง สร้างมาเองพัฒนาขึ้นเองตั้งแต่อาคารสถานที่บุคคลธรรมะ หรือเคี่ยวเข็นตัวเองเนี่ย มันปลื้มใจกับคำว่า ความเป็นพระแท้
ครับ
ที่สมบูรณ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
สุดท้ายที่สุดก็คือ ถ้าเราขาดกันกัลยาณมิตรก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองเนี่ย เราคง หาเส้นทางนี้ไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็ต้อง กราบแทบเท้า แล้วก็กราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง
สาธุครับ
จริงๆนะ
วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมและนำคณะของเราได้ชมวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแห่งนี้แล้วก็จะได้มีโอกาสเติมเต็มความสำเร็จให้เกิดขึ้นทั้งที่นี่แล้วก็ทั่วโลกต่อไปด้วยนะครับกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ฮะ เจริญพร เจริญพร
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นพระอาจารย์พระสมุพิชิตทิตะชโยปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษแห่งนี้ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับได้มีโอกาสชมวัดได้ฟังมโนปณิธานของพระอาจารย์และหมู่คณะแล้วสุขใจปลื้มใจและภาคภูมิใจนะครับที่เราได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนาได้มาตามติดชิดใกล้มหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมและที่สำคัญได้มีพระอาจารย์มีหมู่คณะที่ตอนนี้ก็กระจายปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ทั่วทั้งประเทศไทยและทั่วโลกให้เราได้เติมเต็มพลังนักสร้างบารมีเพื่อก้าวไปเป็นทีมแบบไม่มีใครล้ำหน้าไม่มีใครล้าหลังเราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกันอย่างนี้เพื่อที่จะสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเรียนเชิญนะครับมาปฏิบัติธรรมมาทำบุญท่านใดรู้จักชาวต่างชาตินะครับหรือว่าชาวท้องถิ่นที่นี่นะครับก็สามารถที่จะแนะนำให้มาเข้าคลาสสมาธิมาปฏิบัติธรรมได้จัดอย่างต่อเนื่องทีเดียวและที่สำคัญท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ปรารถนาจะร่วมกันสร้างวัดทราบข่าวแว่วๆมานะครับว่าอีกไม่นานที่นี่คงจะได้จัดพิธีผูกสีมาเพื่อให้เป็นพัทธสีมาในการที่จะบวชพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้สืบไปด้วยก็เตรียมความพร้อมร่วมบุญกันแต่ถ้าบุญตอนนี้ชัดเจนเลยนะครับเมื่อสักครู่พระอาจารย์กล่าวถึงครัวมหาทานคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยุงซึ่งจะเป็นหอฉันแล้วก็เป็นที่รับรองของผู้ปฏิบัติธรรมด้วยตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็เรียนเชิญได้ส่งใจส่งปัจจัยมาร่วมบุญกุศลกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Variety วันนี้นะครับหากต้องการติดต่อรายการติดต่อกันทางอีเมลนะครับวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยครับวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษสวยงามมากๆจริงๆเลยนะครับผมพร้อมด้วยพระอาจารย์และทีมงานทุกคนที่นี่ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เจริญพร